หมายนี้ก็เคยมาหา สองปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เขาเจ้าไถปลูกยางไปแล้วนะครับ ตรงนี้แต่ว่าเขาเจ้าหาก็ลงเบี้ยยางนะครับ ย่างมากอะ ยังบ่ทันพอจักบอดอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับ หาอยู่ตามแถวนี้แหละหม่อมเคยมาหานะครับ เบิ่งครับ มันจะมีบอดบ่นะครับ โอ้ยนี่พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว ย่างมาตั้งไกลพอแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นบ่นะบอดมัน ตอนนี้ผมมือเดียวตอนนี้ มีมือข้างเดียว เดี๋ยวจะเอา ตะกร้ามาอันนี้ก่อน เอาตะกร้ามาลัดไว้ก่อน เพราะว่าทางอื่นมันบ่น่าสิไปได้มั้ง นะครับ นี่ลัดไว้ก่อน ไม่รู้ว่ามันสิมีตัวบ่นะครับ เบิ่งตัวก่อน โอ้มีอยู่ เห็นตัวแล้วนะครับ เห็นตัวแล้วนะครับไม่รู้ว่าสิได้บ่ เดี๋ยวเสี่ยวตะกร้าตักเอาเลย นะครับ มาแล้วครับเข้าแล้วนะครับ นี่ครับ นะครับเข้าแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้แต่ว่าตัวน้อย ครับมาอยู่นี่ นะครับ นี่ครับ โอ้ตัวแรก <laughs> มือเดียว นี่ลำบากนิดหน่อย ฮะเอาไหนมือ นะครับ งามอยู่นะครับ สมบูรณ์ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไป หอมเบิ่ง เอาโอเคครับได้ละตัวแรกนะครับ นี่นะครับตัวนะครับตัวแรกนะครับ ตัวแรก ถุงมันยับจังหน่อยให้ถุงเก่า กะร้อยก็พอดีนะครับบ่น้อยบ่ใหญ่ พออีกวอร์ดหนึ่งแล้วนะครับ ไปใส่บรอดนะครับวอร์ดนี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันมีไข่ปะถ้ามีไข่ก็จะบ่เอานะครับ นี่นะครับ ดูก่อนนะครับ บ่มีไข่นะครับ เดี๋ยวเก็บนะครับตัวนี้นะครับ มีตัวแน่นอนนะครับ เนี่ยห่อตะกร้ามาไว้ใกล้กัน ครับ เห็นตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ รู้สึกว่าจะตัวน้อยมากนะครับ เนี่ยเอามาล้างมา โอ้ตัวน้อยนะครับตัวนี้ ตัวเล็กเกินไปนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อมีตัวเลือกเดี๋ยวจัง ปล่อยนะครับ ตัวที่สองนะครับ เห็นอีกวอร์ดหนึ่งแล้วครับ เห็นอีกวอร์ดหนึ่งแล้ว อยู่ติดกันเลย นี่นะครับ มีตัวหรือเปล่านะครับ วอร์ดไข่หรือเปล่า ดูก่อน โอ้วอร์ดไข่นะครับ ไม่เอานะครับวอร์ดไข่ บ่เอาบ่เอา อืมโอเคโอเค ไม่กวนละไม่กวนละ เอาใบไม้ ปิดไว้ให้ก่อน นะครับไม่เอานะครับบอร์ดนี้นะครับ ปลากัดวันนี้ได้สองแต้มนะครับ ได้สองตัวนะครับ แต่ว่า วอร์ดไข่นะครับ เป็นยี่สิบบอร์ดนะครับผมไม่เอานะครับ
เดี๋ยวพี่ยาไปเข้าที่หัวนะ
นี่ตัวแรกนะครับ
สสเลือกอย่าง อีไม่นี่ ขนาด พี่น้องคือว่าเนาะมันบ่ถือกันได้
ตัวที่สองตัวเล็กมากเลยนะครับตัวที่สอง
ช่องมันเมื่อ
ตัวน้อยครับนะครับตัวที่สองนะครับ
คนเป็นยังคือสิมีสิทธิ์บ่ให้
อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
แน่ในเขา